คลิปนี้ KARSAMKHA จะพามารู้จักหนึ่งในสโมสรเจลีกที่คาดว่าแฟนบอลชาวไทยรู้จักดีค่ะ เพราะเคยมีกุนซือชื่อดังเข้ามาคุมทีมไม่ว่าจะเป็นอาร์แซน เวนเกอร์ อดีตกุนซือของอาร์เซนอลที่เคยพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษแบบไร้พ่าย หรือแม้แต่อากิระ นิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นที่เป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยคนปัจจุบัน ซึ่งทีมที่ KARSAMKHA จะนำเสนอก็คือทีมดังแห่งเมืองนาโกย่าที่มีชื่อว่านาโกย่า แกรมปัส นาโกย่า แกรมปัส ชาวญี่ปุ่นจะออกเสียงว่านาโกย่าแกรมพัสสึหรือที่แฟนบอลเรียกติดปากกันว่านาโกย่าแกรมปัสเอกตั้งอยู่ที่เมืองนาโกย่าจังหวัดไอจิทางตอนกลางของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองท่าที่สำคัญได้ก่อตั้งสโมสรขึ้นในปี 1939 ภายใต้ชื่อโตโยต้ามอเตอร์ SC ภายใต้การสนับสนุนของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำโดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างกิจกรรมสันทนาการให้กับพนักงานของบริษัทเดิมทีมีฐานแฟนบอลอยู่ที่เมืองซูโซโนะจังหวัดชิซูโอกะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เมืองนาโกย่าจังหวัดไอจิ โดยเริ่มส่งทีมเข้าแข่งขันฟุตบอลอาชีพเป็นครั้งแรกในปี 1972 ด้วยการเป็นสมาชิกร่วมก่อตั้ง Japan Soccer League หรือ JSL Division 2 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น J-League ในปัจจุบันค่ะ นาโกย่า แกรมปัสเป็นอีกทีมที่มีประวัติการคว้าแชมป์มากมาย หลังจากเปลี่ยนชื่อสโมสรมาเป็นนาโกย่าแกรมปัสเอกโดยสามารถคว้าแชมป์เจลีก 1 สมัยในปี 2010 Emperor Cup 2 สมัยในปี 1995 และ 1999 Japanese Super Cup 2 สมัยในปี 1996 และ 2011 อีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญคือการได้นักเตะกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษผู้ที่ไม่เคยโดนใบเหลืองจากผู้ตัดสินแม้แต่ใบเดียว จนได้รับฉายาว่ามิสเตอร์ไนซ์กายอย่างแกรี่ ลินิเกอร์มาร่วมล่าตะข่ายให้กับทีมในช่วงฤดูกาล 1992 ถึง 1994 ตามมาด้วยการคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์ในปี 1995 โดยปีแรกเขาสามารถพาทีมจบอันดับ 3 ในลีกสูงสุด และยังพาทีมคว้าแชมป์ Emperor Cup ได้อีกด้วยค่ะ นาโกย่า แกรมปัส มีสัญลักษณ์ประจำทีมเป็นวาฬเพชฌฆาต และสีประจำทีมคือแดงเหลือง โดยที่มาของวาฬเพชฌฆาตคือ ที่เมืองนาโกย่ามีสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าปราสาทนาโกย่า เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต้องมาเยี่ยมชมเมื่อได้มาเยือนเมืองนาโกย่าค่ะ โดยบนยอดปราสาทจะมีรูปโลหะของสัตว์ในวรรณกรรมญี่ปุ่นชื่อ Shachihoko โดยส่วนหัวจะมีลักษณะคล้ายมังกรหรือเสือ ส่วนลำตัวเป็นปลา และถ้าตัดคำว่าโฮโกะออก จะเหลือแค่คำว่าชาชิอย่างเดียว จะแปลว่าวาฬเพชฌฆาต ส่วนคำว่าแกรมปัสมาจากแกรมปัสดอลฟินหรือสายพันธุ์โลมา ซึ่งทางสโมสรมองว่าเจ้าตัวนี้คือวาฬแต่มีสายพันธุ์โลมา ส่วนคำว่าเอกมาจากตราสัญลักษณ์ของเมืองนาโกย่าที่มีชื่อเรียกว่า maru-hashi โดยคำว่าฮาชิแปลว่าเลข 8 นั่นเองค่ะ ทัพวาฬเพชฌฆาตมีสนามเหย้าคือโตโยต้าสเตเดียมค่ะ ซึ่งอยู่ไกลจากเมืองนาโกย่าถึง 1 ชั่วโมง แต่สนามนี้ก็สุดอลังการด้วยความจุ 45,000 ที่นั่ง พร้อมหลังคาเปิดปิดได้ ถึงแม้ว่าจะเปิดใช้ในปี 2001 แต่สนามนี้กลับไม่ถูกใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2002 และหลังจากนั้นถูกใช้เป็นสนามเหย้าของทัพซามูไรบลูในบางครั้ง และยังใช้เป็นสนามของรายการชิงแชมป์สโมสรโลก สามารถเดินทางได้โดยขึ้นรถไฟสายเมอิเทสึมิคาวะ หรือเมอิเทสึโตโยต้ามาลงที่สถานีโตโยทาชิ แล้วเดินเท้าต่อเพียง 15 นาทีก็ถึงสนามค่ะ และยังมีอีกหนึ่งสนามที่ถูกใช้เป็นสนามเหย้าของทีมอยู่บ้างคือ สนามกรีทามิซุโฮะซึ่งเป็นสนามอเนกประสงค์สไตล์เก่า มีความจุ 27,000 ที่นั่ง สามารถเดินทางโดยขึ้นรถไฟใต้ดินสายซากุระโดริ มาลงที่สถานีมิซุโฮะคุยะคูโช แล้วเดินเท้าประมาณ 15 นาทีก็ถึงสนามค่ะ ในฤดูกาล 2021 เหล่าขุนพลวาฬเพชฌฆาต ภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวอิตาลีอย่าง มัสซิโม ฟิคคาเดนติ จะสามารถพานาโกย่า แกรมปัสทำผลงานได้ดีต่อเนื่องขนาดไหน ซึ่งปัจจุบันผลงานของทีมถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะอยู่อันดับ 2 ของตาราง เป็นรองเพียงคาวาซากิฟอนตาเล่แชมป์เก่าทีมเดียวเท่านั้นค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดเป็นแฟนบอลของนาโกย่า แกรมปัส ก็ร่วมส่งกำลังใจเชียร์กันด้วยนะคะ KARSAMKHA จะนำเสนอเรื่องราวนักเตะและสโมสรเจลีกมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนจาก Empire Platform ยกระดับการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีกว่าด้วย Empire